วันนี้เราจะมาเก็บพริกขี้หนูสวนกันนะคะทุกคน นันทาทัพอาสาจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวในสวน มาเก็บพริกกันนะคะ พริกปลูกไว้บ่กี่ต้นหรอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็กินไม่ทันนะคะเพื่อนๆจ้า เนี่ย ดกมากอ่ะพริกก็จะมีหลายสายพันธุ์มีหลายประเภทนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวน ซึ่งมีรสชาติเผ็ดจัดมาก นิยมนำไปทำน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบกินเผ็ดก็ แนะนำได้เลยว่าให้กินพริกขี้หนูขี้หนูสวนนะคะเพื่อนๆ ขี้หนูสวนเนาะ มันจะมีพริกจินดา พริกจินดาก็จะไม่มีรสชาติเผ็ดเนาะ จะลูกลักษณะก็ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ต้นนี้ก็ มันมันมันสวยมันบ้าใบอ่ะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่เนาะ ต้นนี้ก็สูงมาก สูงประมาณ ร้อยหกสิบได้เนาะ เพราะว่าแม่นันสูงร้อยหกสิบกว่าๆ พริกต้นนี้มันสูงท่วมหัวเลยนะคะเพื่อนๆ ในสวนเราเราก็จะปลูกไว้กินต้นนี้เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วเมื่อกี้ นี่จ้ะ นี่นี่ให้ดูเนาะ อันนี้คือคือเก็บแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วง มะเขืออ้อล้อพันธุ์สีม่วง แล้วก็ มะเขือน้ำหยดหรือเปล่า แล้วก็มีพริกปนกัน นี่ เราจะเก็บไปไว้กินในครัวเรือนนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ประหยัดเงินได้เยอะเนาะ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะอยู่ ปลูกไว้แบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้ตายซะแล้ว ไม่รู้เป็นโรคอะไรเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเอาลูกเข้าไปกินเนาะ ตายซะแล้ว มะเขือก็มีไม่กี่ต้นจ้า แต่ว่าก็กินไม่ทันเนาะเพื่อนๆ นี่ ต้นนี้ ปลูกไว้สามสี่ต้น อันนี้เป็นมะเขือม่วง มะเขืออ้อล้อสีม่วง ตรงนู้นจะเป็นมะเขือน้ำหยด แค่นี้เราก็กินไม่ทันแล้ว ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวเล็กๆ ไม่ต้องปลูกเยอะจ้าเพื่อนๆจ๋า เป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยว แม่นันขออนุญาตเก็บ พริกให้เสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝนก็ทำท่ามืดมาอีกแล้ว ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆจ๋า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า